ค่ะวันนี้เราอยู่กับเซลทิปนะคะ วันนี้เซลทิปจะพามาดู ISUZU X-SERIES Speed ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
ISUZU X-SERIES มาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ สีดำตัดด้วยสีแดง สติกเกอร์แบบใหม่ ลายใหม่ขอบสีแดงเป็นลายคาดยาวมีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีช่องแอร์เกอร์เทนช่วยลดในเรื่องของแรงต้านอากาศ ตกแต่งสเกิร์ตกันชนรอบคัน ส่วนสเกิร์ตด้านหน้าออกแบบมาใหม่เพิ่มลวดลายเข้ามาโคมไฟหน้ารถเป็นไฟ แอล อี ดี ซึ่งมีทั้งไฟ Daylight ไฟหรี่ และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ตรงแก้มข้างมีอักษร X สีแดงอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนกระจกมองข้างมีสีเดียวกับตัวรถซึ่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ล้อ เป็นล้อแม็ก ขอบ สิบหก สีดำเงามันวาว มาพร้อมกับอักษร Isuzu สีแดงขอบแดง ส่วนสเกิร์ตด้านข้างออกแบบใหม่เป็นงานโค้งเว้าเข้าหาตัวรถ ทำให้รถดูมีมิติเพิ่มขึ้น และในส่วนท้ายของตัวรถ ฝาท้ายออกแบบมาใหม่ไม่มีกันชนท้ายทำให้ดูเท่ สวย ซิ่ง ตรงมือจับด้านท้ายมีกล้องหลังเพิ่มมาให้ โคมไฟท้ายออกแบบมาใหม่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบ สาม ชั้น และตรงฝาท้ายมีอักษร Isuzu D-Max อยู่ทางด้านซ้าย และอักษร X-Series อยู่ทางด้านขวา